Dominik Mysterio นักมวยปล้ำหนุ่มฮอตที่กำลังฝากผลงานมากมายในสมาคม ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี แน่นอนว่านักมวยปล้ำหนุ่มคนนี้เขาเป็นลูกชายของ Rey Mysterio นักมวยปล้ำหน้ากากในตำนาน ซึ่งตัวเขากับพ่อนั้นเคยมีบทบาทและเคยสู้กันมาแล้วอยู่หลายครั้ง ในปัจจุบันโดมินิกได้รับบทบาทเป็นตัวร้าย และหากสังเกตดูดีๆ โดมินิกมีรูปร่างหน้าตา ท่าทาง และการแต่งกายของเขาดันไปละม้ายคล้ายคลึงกับตำนานนักมวยปล้ำผู้ล่วงลับอย่าง Eddie Guerrero จนหลายคนมักจะเอาไปแซวกันในตามสื่อออนไลน์ว่า เด็กหนุ่มคนนี้ความจริงแล้วเขาอาจจะเป็นลูกชายของ Eddie Guerrero ก็เป็นได้ ซึ่งทำไมหลายคนคิดและแซวกันแบบนั้น มันมีที่มาที่ไปอย่างไร วันนี้สถานีมวยปล้ำจะเล่าให้ฟัง ย้อนกลับไปปี สองพันห้า Rey Mysterio และ Eddie Guerrero เคยเป็นเพื่อนรักกัน และความเคารพซึ่งกันและกันมาก เปรียบดังเสมือนคนในครอบครัว พวกเขาร่วมสู้เคียงบ่าเคียงไหล่จนประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์แท็กทีมร่วมกันได้ แต่เมื่อเวลาผ่านไป พวกเขาก็ทำผลงานได้ไม่ค่อยดี ฟอร์มการปล้ำและทีมเวิร์กกลับไม่เข้าขากันเหมือนแต่ก่อน ด้านเอ็ดดี้จึงเริ่มผิดหวังเร เขาเบิกความพ่ายแพ้และฟอร์มที่ตกต่ำแบบนี้อีกทั้งหลานชายอย่างชาโวเกเรโรก็คอยเป่าหูเอ็ดดี้ว่าเรมักชอบแย่งผลงานเอ็ดดี้เสมอ นั่นทำให้เอ็ดดี้จบความสัมพันธ์ฉันพี่น้องด้วยการเล่นงานเร จนเกิดเป็นเรื่องราวใหญ่โต และเกิดการต่อสู้กันในศึก Judgment Day ศึก Judgment Day ประจำปี สองพันห้า Rey Mysterio ปะทะ Eddie Guerrero แม้พวกเขาจะเคยต่อสู้กันมาก่อนหน้านั้นอยู่พอสมควรแต่การต่อสู้ครั้งนี้กลับต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง บรรยากาศดูมืดมนอึมครึม สีหน้าของทั้งสองดูเข้มขรึมอยู่ตลอดเวลา และการต่อสู้เกือบ ยี่สิบ นาทีก็เป็นไปอย่างตึงเครียด พวกเขาอัดกันอย่างหนักหน่วง และก็หนักขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไปนานขึ้น ด้านเอ็ดดี้ที่เห็นว่าการต่อสู้นี้มันเริ่มไร้สาระแล้ว เขาคิดว่าใครจะแพ้ชนะตอนนี้มันไม่มีความหมายอีกต่อไป สิ่งเดียวที่เขาทำคือเขาจะเล่นงาน Rey Mysterio ให้หมดสภาพ เพื่อจะให้เรไม่มีทางเป็นนักมวยปล้ำได้อีกต่อไป ว่าแล้วเอ็ดดี้ก็ได้หยิบเก้าอี้มาตีใส่ตัวของเรไปเต็มแรง ซึ่งในจังหวะนั้นกรรมการจึงได้ตัดสินใจยกเลิกแมตช์นี้ทันที และตัดสินให้ Rey Mysterio เป็นฝ่ายชนะฟาวล์ แน่นอนว่าแมตช์มันจบลงแล้ว แต่มันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรเลยสำหรับเอ็ดดี้ เอ็ดดี้ยังคงเอาเก้าอี้เหล็กมาฟาดใส่ตัวเรอย่างไม่ขาดสาย และดูเหมือนว่าชายคนนี้กำลังเริ่มคิดจะทำอะไรบางอย่างอยู่ จบศึก Judgment Day อีก สี่ วันต่อมาในศึก SmackDown วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม เรย์ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า เขาไม่คิดว่าเอ็ดดี้จะทำถึงขนาดนี้ เอ็ดดี้จะต้องชดใช้ในสิ่งที่ก่อไว้ และเขาจะตามไปล้างแค้นแน่นอน ซึ่งแน่นอนว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป เอ็ดดี้จะยังคงตามจองเวรเรย์แบบไม่ขาดสาย ด้านเรย์เองก็ตอบโต้ให้ถึงที่สุด ในศึก SmackDown วันที่ สามสิบ มิถุนายน แน่นอนว่าความแค้นระหว่าง Eddie Guerrero และ Rey Mysterio ยังคงดำเนินต่อไป และไม่มีทีท่าจะสิ้นสุดลงง่ายๆ ศึก SmackDown ในค่ำคืนนั้น เอ็ดดี้ได้ออกมาที่หน้าเวที เขาได้ออกมาพูดต่อหน้าคนดูว่า ผู้คนสะใจใช่ไหมที่เห็นเขาเป็นไอ้ขี้แพ้ แต่ความจริงแล้วไอ้ขี้แพ้ในชีวิตจริงกลับไม่ใช่เขา แต่เป็นชายที่ชื่อ Rey Mysterio ต่างหาก เรย์เป็นคนล้มเหลวในชีวิตมาก และเขารู้เรื่องนี้เป็นอย่างดี ตอนนี้เขาก็ไม่อยากจะเปิดเผยอะไรมากนัก นอกจากวิดีโอตัวนี้ ซึ่งในจอยักษ์ของรายการ SmackDown ก็ได้เผยภาพเอ็ดดี้เดินมาหาโดมินิกลูกชายของ Rey Mysterio ในสนามเด็กเล่น โดยในวิดีโอนั้นเอ็ดดี้ได้บอกว่า เขากับเรย์มีความลับที่รู้กันแค่สองคนที่เกี่ยวกับเด็กคนนี้ จากนั้นในคลิปวิดีโอตัวนี้เอ็ดดี้ได้เดินเข้าไปหาโดมินิกแล้วบอกโดมินิกว่าเขาจะเล่าอะไรให้โดมินิกฟัง ซึ่งมันจะเป็นเรื่องที่โดมินิกจะไม่มีวันลืมเลยทีเดียว
You'll never, ever forget.
เรย์ไม่ได้เห็นวิดีโอทั้งหมด เขาก็รีบเข้ามาที่หน้าเวทีทันที พร้อมขอร้องเอ็ดดี้ว่าอย่าได้เปิดเผยความลับนี้เลย เรย์ยอมทิ้งศักดิ์ศรีและความแค้นที่มีทั้งหมด เพื่อหวังให้เอ็ดดี้ไม่ปริปากเผยความลับที่มีอยู่ออกสู่สาธารณชน ซึ่งวันนั้นเอ็ดดี้ก็ยังไม่เปิดเผยความลับแต่อย่างใด เขาได้เดินกลับเข้าหลังฉากพร้อมกับท่าทีที่น่าสงสัย ส่วนด้านเรย์มีแต่ความกังวลว่าเอ็ดดี้อาจจะเผยความลับนี้ไม่วันใดก็วันหนึ่ง ศึก SmackDown วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม เอ็ดดี้ออกมาที่หน้าเวทีอีกครั้ง พร้อมจะบอกความลับว่าเด็กน้อยโดมินิกคนนี้ คนที่มักเรียกเอ็ดดี้ว่าเป็นลุงเสมอ แต่ความจริงแล้วเขาไม่ได้เป็นแค่ลุง ซึ่งจังหวะนั้นครอบครัวของเอ็ดดี้ก็ได้ออกมาขัดจังหวะซะก่อน และบอกให้เอ็ดดี้หยุดทำเรื่องแบบนี้ เอ็ดดี้ถึงกับหัวเสียและเริ่มทนไม่ได้ เขาจึงพาตัววิกกี้เกเรโรและลูกๆกลับเข้าไปหลังฉากและไล่กลับบ้านไป ซึ่งในวันนั้นเอ็ดดี้ได้มีแมตช์ต่อสู้กับฮาร์ดคอร์ฮอลลี่ โดยแมตช์ดังกล่าวจบลงด้วยชัยชนะของเอ็ดดี้ และหลังจบแมตช์เอ็ดดี้ก็ได้หยิบไมค์ขึ้นมาพูดว่า เขาขอโทษลูกเมียกับสิ่งที่เกิดขึ้น เขารักทุกคนในครอบครัว จะให้พิสูจน์ยังไงเขาก็ยอม ซึ่งหลังจากวิกกี้ได้เข้ามาเตือนสติ เขาก็ได้รับรู้ว่าสิ่งที่เขาทำมันอาจจะไม่ถูกซะทีเดียว ชนะในศึกใหญ่ The Great American Bash เขาจะพิสูจน์ให้ครอบครัวของเขาได้เห็นว่า เขารักครอบครัวมากแค่ไหนที่กล้าจะบอกความลับนี้ โดย Eddie Guerrero ประกาศขอท้าเจอกับ Rey Mysterio ว่าถ้าหากเขาชนะเขาจะเปิดเผยความลับทั้งหมดเกี่ยวกับ Dominik แต่หากเขาแพ้ Rey Mysterio เขาจะปิดปากเงียบไว้ และจะไม่พูดถึงความลับนี้อีกเลย ซึ่งเรก็ตอบรับคำท้านี้อย่างไม่ลังเล เพราะเขาคิดว่าความกังวลเกี่ยวกับความลับนี้มันอาจจะคลายลงมาบ้าง หากเขาเอาชนะเอ็ดดี้ได้อีกครั้ง และแล้วศึกใหญ่ The Great American Bash ก็มาถึง เด็กน้อยวัยแปดขวบดูกลัวกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น แต่ด้านผู้เป็นพ่ออย่าง Rey Mysterio ก็ได้บอกว่า อย่าได้กลัวกับสิ่งที่ยังไม่เกิด เขานั้นรักลูกชายคนนี้เสมอและตลอดไป
I love you, Dominic. Okay? I love you.
ซึ่งแมตช์ในวันนั้น เรได้พาลูกชายมานั่งดูแมตช์การต่อสู้นี้แบบใกล้ชิดอีกด้วย นี่คือการต่อสู้ที่สำคัญของเรมาก เขาจะต้องชนะสถานเดียวเพื่อจะปิดบังความลับนี้ต่อไป เรื่องราวมาถึงตอนนี้เด็กน้อยโดมินิกก็ยังไม่รู้ว่าพ่อและลุงมีปัญหาอะไรกัน และทำไมเขาต้องมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วย การต่อสู้ได้เริ่มขึ้น พวกเขาต่อสู้กันอย่างรวดเร็ว มันเป็นการต่อสู้ที่ชิงไหวชิงพริบกันไปมา พวกเขารู้ฟอร์มซึ่งกันและกัน ทำให้การต่อสู้นั้นคาดเดาได้ยากว่าใครจะเป็นผู้ชนะ แต่ทว่าเอ็ดดี้ได้มีโอกาสใส่ท่าไม้ตายได้สำเร็จ และเขาก็ค่อยๆเข้ามากดเรด้วยความมั่นใจ แต่ความมั่นใจนั้นก็ทำให้เขาประมาทเพียงแค่เสี้ยววินาที เรรีบพลิกตัวมากดเอ็ดดี้ซะเอง ซึ่งด้วยความตกใจและกว่าจะรู้ตัวก็สายไปเสียแล้ว เอ็ดดี้ยกไหล่ไม่ทันก่อนกรรมการนับสาม ทำให้เขาพ่ายแพ้ให้กับ Rey Mysterio ไปอีกครั้ง และนั่นก็เท่ากับว่าความลับนี้จะไม่ถูกเปิดเผยอย่างแน่นอนตามที่เอ็ดดี้ได้พูดเอาไว้ เรและลูกชายของเขาพากันสวมกอดกันด้วยความดีใจ เรได้คลายความกังวลไปอย่างมาก แต่ทว่าความลับนั้นมันไม่มีอยู่ในโลก ยิ่งชายที่ขึ้นชื่อว่าเป็นจอมเจ้าเล่ห์อย่าง Eddie Guerrero อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น ยี่สิบแปด กรกฎาคมในศึก SmackDown Rey Mysterio ได้พาลูกชายโดมินิกออกมาที่หน้าเวทีเพื่อมาขอบคุณแฟนๆ ที่ช่วยคอยส่งเสียงเชียร์ให้กำลังใจให้เขาได้รับชัยชนะในศึก The Great American Bash ที่ผ่านมา แต่เรได้พูดเพียงไม่กี่ประโยคเท่านั้น Eddie Guerrero ก็เข้ามาขัดจังหวะซะก่อน เอ็ดดี้ได้บอกว่าเขายังคงรักษาสัจจะหากเขาพ่ายแพ้ จริงอยู่ที่เขาพูดแบบนั้น แต่สิ่งที่เขาพูดนั้นมันก็แค่คำพูดลอยๆเท่านั้น มันไม่ควรจะเชื่อคำพูดของเขาเลย
I lie!
และตอนนี้มันก็ถึงเวลาแล้วที่เขาจะเล่าความจริง เรเริ่มใจคอไม่ดี เขาจึงรีบลงไปขัดขวางเอ็ดดี้ แต่นั่นก็ไม่ทันเสียแล้ว เอ็ดดี้ได้บอกความจริงกับโดมินิกว่า แท้จริงแล้ว Rey Mysterio ไม่ใช่พ่อที่แท้จริงของโดมินิก พ่อที่แท้จริงมันคือเขาต่างหาก
I'm your father, Dominic!
เด็กน้อยวัยแปดขวบรับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น เอ็ดดี้เปรียบเสมือนลูกแท้ๆของเขา กลับพูดว่าเขาคือพ่อแท้ๆ ด้านเรพยายามโน้มน้าวโดมินิกว่าอย่าเชื่อคำพูดของชายคนนี้ มันจริงไหมพ่อ มันไม่เป็นความจริงใช่ไหม
Is it true, Dad? Is it really true?
เสียงของเด็กน้อยได้พูดกับผู้ที่คิดว่าเป็นพ่อของเขา เรได้แต่นั่งเงียบ โดมินิกรับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น เขาเลยวิ่งหนีจากไป ซึ่งเรก็ไม่รอช้า เขาได้วิ่งเข้าไปหาโดมินิกทันที ด้านเอ็ดดี้ดูมีความสุขกับสิ่งที่เขาทำลงไป เขาเดินเข้าไปบนเวทีและบอกว่า เขายังมีข้อมูลอีกมากมายในหนังสือที่เรียกว่านิทานก่อนนอนของเอ็ดดี้นั่นเอง โดยเขาได้อ่านหนังสือเล่มนี้ทีละบททีละบท โดยใจความของเนื้อหามันมีอยู่ว่า เอ็ดดี้ได้ไปมีอะไรเกินเลยกับหญิงสาวปริศนาคนหนึ่ง และหญิงสาวคนนั้นก็ดันตั้งท้อง ซึ่งช่วงนั้นเอ็ดดี้กับวิกกี้ก็ได้แต่งงานกันแล้ว ซึ่งนั่นมันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมาก เขาไม่มีเงินมากพอที่จะเลี้ยงดูลูกนอกสมรสคนนี้ได้ เวลาผ่านไปเด็กน้อยคนนี้ก็ได้ออกมาลืมตาดูโลก ซึ่งประจวบเหมาะในช่วงเวลานั้น เรและภรรยาได้เข้ามาเห็นเด็กคนนี้เข้า และได้ถูกชะตาจึงขอเอ็ดดี้ว่าพวกเขาจะรับเด็กคนนี้เป็นลูกบุญธรรมได้ไหม เพราะภรรยาของเรมีปัญหาเกี่ยวกับการตั้งครรภ์ และด้วยความเป็นเพื่อนรักเปรียบเสมือนคนในครอบครัว เอ็ดดี้จึงตัดสินใจมอบเด็กน้อยคนนี้ให้เรรับเลี้ยงดูจนเติบโต และกลายเป็นโดมินิกนั่นเอง หนึ่งอาทิตย์ต่อมา เอ็ดดี้ได้เอาหลักฐานที่แท้จริงว่าเขาคนนี้นี่แหละ คือพ่อที่แท้จริงของโดมินิกให้เรได้ดู แล้วเอ็ดดี้ก็ได้บอกว่า ในสัปดาห์หน้า เรจะต้องมอบตัวโดมินิกมาให้เขา แต่ถ้าหากว่าเรอ้อนวอนขอร้องเขาทำให้เขาเห็นใจได้ เดี๋ยวเขาจะคิดดูอีกทีว่าจะทำอย่างไรกับโดมินิก หนึ่งอาทิตย์ต่อมาในศึกสแมคดาวน์วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม Eddie Guerrero ได้พาเจ้าหน้าที่คุ้มครองเด็กออกมาที่หน้าเวที เพื่อเรียกร้องให้เรส่งตัวโดมินิกมาให้กับเขา ซึ่งเรและครอบครัวไม่มีทางเลือก พวกเขาต้องพาโดมินิกไปหาเอ็ดดี้ที่หน้าเวที แต่ก่อนที่จะส่งตัวโดมินิกนั้น เรก็ได้พูดโน้มน้าวเอ็ดดี้ว่า ตัวเขาสอนโดมินิกทุกอย่าง เขาดูแลโดมินิกมากับมือ ตอนป่วยก็พาไปส่งที่โรงพยาบาล ยุงไม่ให้ไต่ ไหลก็ไม่ให้ตอม เพราะโดมินิกคือลูกของเขา และการที่เอ็ดดี้มาพูดแบบนี้ มันทำให้โดมินิกเจ็บปวดมาก และสิ่งนี้มันไม่สมควรที่จะเป็นพ่อคนได้ เอ็ดดี้พยายามขู่ให้เจ้าหน้าที่คุ้มครองเด็ก ใช้กฎหมายเล่นงานใส่เร เพื่อจี้ให้เรส่งตัวโดมินิกมาโดยเร็ว เรจึงได้บอกกับเอ็ดดี้ว่า ตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องของเด็กอีกต่อไปแล้ว มันเป็นเรื่องของเขากับเอ็ดดี้ต่างหาก อย่าเอาเด็กมาเกี่ยวข้อง อย่าทำร้ายไปมากกว่านี้ ด้านเอ็ดดี้ก็ยืนกรานไม่ยอมท่าเดียว และบอกว่าเขานี่แหละคือพ่อของโดมินิก พ่อในทางสายเลือดที่แท้จริง เขาคือผู้ชนะในเกมนี้ เรเลยต้องมาขัดว่า เอ็ดดี้ได้อะไรที่น่าภูมิใจมากมาย เขาคือผู้ชนะ เขาเอาชนะคนเก่งๆมาแล้วมากมาย เคยเป็นทั้งแชมป์โลก และประสบความสำเร็จอะไรมากมาย แต่มีสองสิ่งที่เอ็ดดี้ยังไม่เคยชนะและเอามาได้ และหวังว่าชาตินี้คงทำมาไม่สำเร็จ อย่างแรกคือความรักของเขาที่มีต่อลูกชายจะไม่มีใครแย่งมันไปได้ และอย่างที่สองคือเอ็ดดี้ไม่มีทางเอาชนะเหนือเขาได้แน่นอน Rey Mysterio กำลังเล่นเกมจิตวิทยากับเอ็ดดี้ เพราะเรรู้ว่าชายคนนี้ต้องการที่จะเอาชนะเขาให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นวิธีใดก็ตาม เรจึงออกอุบายต่อไปว่า หากเอ็ดดี้ได้ตัวโดมินิกไป เอ็ดดี้ก็จะไม่มีวันได้สู้กับเขาอีกตลอดไป ซึ่งในวันข้างหน้า เมื่อเอ็ดดี้ได้เข้าสู่หอเกียรติยศ มันก็จะมีผลงานต่างๆมากมาย แต่สิ่งเดียวที่เอ็ดดี้ไม่มีคือการได้เอาชนะ Rey Mysterio เอ็ดดี้เมื่อได้ฟังก็เริ่มโมโห และบอกให้เรรีบส่งตัวโดมินิกมาให้เขาเดี๋ยวนี้ ด้านเรจึงบอกต่อไปว่า เอ็ดดี้มันก็แค่ไอ้ไก่อ่อนตัวหนึ่ง ที่ไม่กล้าเผชิญหน้าอะไรเลย ถ้าอยากจะได้ตัวโดมินิกจริง ก็ข้ามศพเขาไปให้ได้ก่อน ว่าแล้วเรจึงขอท้าเจอเอ็ดดี้ตัวต่อตัวในศึก summerslam เพื่อเดิมพันสิทธิ์การเลี้ยงดูโดมินิก โดยเรได้บอกผลประโยชน์ให้เอ็ดดี้ได้ฟังว่า ถ้าเอ็ดดี้ชนะเขาได้ในศึก summerslam ก็จะได้เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเอ็ดดี้ไม่ได้เป็นไอ้ไก่อ่อนแบบที่เขาคิด เอ็ดดี้จะเป็นนักมวยปล้ำที่เอาชนะ Rey Mysterio ได้ เอ็ดดี้จะได้โดมินิกไปรับเลี้ยงดูโดยชอบธรรม และเอ็ดดี้จะเป็นนักมวยปล้ำที่ยิ่งใหญ่ไร้ข้อกังขา เอ็ดดี้เมื่อได้ฟังข้อเสนอนี้ อีกทั้งยังโดนหยามเกียรติมากมาย จึงได้ตอบตกลงรับข้อเสนอของเร
You're on.
และนั่นจึงได้เกิดแมตช์นี้ขึ้นมา Eddie Guerrero ปะทะ Rey Mysterio ในศึก summerslam แต่ก่อนจะถึงการต่อสู้นั้น ด้านเจ้าหน้าที่คุ้มครองเด็กที่ได้รับฟังเรื่องราวความวุ่นวายนี้มาตั้งแต่แรก จึงได้ใช้กฎหมายขอตัวโดมินิกไปรับเลี้ยงชั่วคราวก่อน เพราะหลังจากนี้มันอาจจะเกิดอันตรายต่อเด็กได้ และเมื่อการต่อสู้ในศึก summerslam จบลง เจ้าหน้าที่คุ้มครองเด็กจะส่งโดมินิกคืน โดยก่อนจะเจอกัน เรและภรรยาได้บอกโดมินิกว่า พ่อและแม่จะรีบพาตัวหนูกลับมานะลูก เราจะกลับมาเป็นพ่อแม่ลูกกันอีกครั้ง ด้านเอ็ดดี้ก็ได้บอกกับโดมินิกเช่นกันว่า บอกลาพ่อแม่จอมปลอมได้แล้ว หนูจงตื่นจากฝันร้ายนี้ได้แล้ว และจงเตรียมตัวเข้ามาสู่ครอบครัวเกเรโรซะ และแล้วศึก summerslam ประจำปี สองพันห้า ก็มาถึง แมตช์การปล้ำไต่บันไดชิงกระเป๋าสัญญาการเลี้ยงดูโดมินิก แต่ก่อนแมตช์จะเริ่ม วิกกี้เกเรโรได้เข้ามาเตือนสติเอ็ดดี้ว่า อย่าเอาโดมินิกมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลย เพราะเธอรู้ดีว่าเอ็ดดี้ต้องการเพียงแค่เอาชนะเรเท่านั้น ด้านเอ็ดดี้พยายามบ่ายเบี่ยง และไม่ให้วิกกี้เข้ามายุ่งวุ่นวายเรื่องนี้ เอ็ดดี้เริ่มมีความกังวลเกี่ยวกับการต่อสู้ครั้งนี้ เพราะเขาเองไม่เคยเอาชนะเรได้เลยสักครั้ง และไม่นานการต่อสู้เพื่อแย่งสิทธิ์การเลี้ยงดูโดมินิกก็ได้เริ่มขึ้น Eddie Guerrero เปิดตัวมาด้วยท่าทีที่ดูกังวล เขาค่อยเดินตรงเข้าไปหาโดมินิกที่อยู่กับเจ้าหน้าที่คุ้มครองเด็ก เด็กน้อยดูหวาดกลัว และกังวลว่าในวันนี้ชีวิตของเขาจะเป็นอย่างไรต่อไป หากเอ็ดดี้เป็นฝ่ายชนะ ต่อมา Rey Mysterio ก็เปิดตัวออกมา เขามีท่าทีที่นิ่ง สุขุม ไม่มีรอยยิ้มใดๆ เรเดินตรงเข้ามาหาโดมินิกเช่นกัน ชายที่เรียกตัวเองว่าพ่อ พร้อมจะทำทุกๆอย่างเพื่อให้ลูกคนนี้กลับมาอยู่กับเขาและครอบครัวอีกครั้ง โดมินิกรับรู้เรื่องนี้ดี เด็กน้อยพยายามให้กำลังใจเร หลังจากนั้นเสียงระฆังก็ดังขึ้น การต่อสู้ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว แพ้ชนะของการต่อสู้ครั้งนี้ มีเพียงแค่ต้องไต่บันไดไปเอากระเป๋าสัญญาการเลี้ยงดูโดมินิกลงมาเท่านั้น นับว่านี่คือการต่อสู้ที่มีความหมายของนักปล้ำทั้งสองมาก เริ่มมาเอ็ดดี้ก็กระหน่ำโจมตีใส่เรอย่างบ้าคลั่ง ทั้งรุนแรง ทั้งรวดเร็ว และไม่มีความปราณีใดๆ จนทำให้โดมินิกดูกังวลมาก เอ็ดดี้หยิบบันไดมาขึ้นมาตั้งบนเวที แต่เรก็รีบเข้ามาขัดขวางไม่ให้เอ็ดดี้ปีนขึ้นไปง่ายๆ ด้านเอ็ดดี้ก็ไม่ยอมแพ้ เขาลงไปหยิบบันไดอีกตัวขึ้นมา แต่เรก็ไม่ยอมให้ทำอย่างนั้น เขาได้วิ่งเข้ามาถีบบันไดให้เด้งชิ่งเข้าหน้าเอ็ดดี้ จากนั้นเรตัดสินใจสปริงเชือกลงมาขย้ำเอ็ดดี้ที่อยู่ด้านล่าง การโจมตีของเรก็ได้สร้างความเสียหายให้กับเอ็ดดี้มากพอสมควร และตอนนี้นักมวยปล้ำหน้ากากผู้โด่งดังเป็นฝั่งได้เปรียบบ้าง เรเตรียมขึ้นไปหยิบกระเป๋าทว่าเอ็ดดี้ก็ตามมาขัดขวาง และได้ทำท่า sunset flip กระโดดม้วนตัวพร้อมดึงเรลงมาฟาดลงพื้นไปอย่างแรง แม้เอ็ดดี้จะใช้ท่านี้ได้ไม่สมบูรณ์มากนัก แต่มันก็สร้าง damage ให้กับเรพอสมควรเลยทีเดียว เอ็ดดี้กลับมาเป็นฝั่งได้เปรียบอีกครั้ง เขาลงไปหยิบบันไดอีกตัวขึ้นมาบนเวที จากนั้นก็เอาเรมาฟาดไปที่บันได พร้อมเอาบันไดอีกตัวมาทับเรเอาไว้ จากนั้นเอ็ดดี้ทำการกระโดดลงมาทับบันไดที่เรติดอยู่ มันเป็นการโจมตีที่รุนแรง และได้สร้างความเจ็บปวดให้กับทั้งสองฝ่ายเป็นอย่างดี แต่ดูเหมือนว่าด้านเรจะดูเจ็บปวดมากที่สุด เอ็ดดี้ลองปีนขึ้นไปคว้ากระเป๋าอีกครั้ง ได้เรเห็นดังนั้นก็ได้รีบเอาบันไดมาพาดเอาไว้อีกฝั่ง แล้วรีบวิ่งไต่ขึ้นมา พร้อมเสยเอ็ดดี้ลอยตกมาทับบันไดตัวที่พาดเอาไว้ แต่ทว่าด้วยความที่ฐานบันไดมันยังไม่มั่นคงเท่าที่ควร บันไดจึงล้มกันระเนระนาด เอ็ดดี้และเรต่างตกลงมาทับบันไดด้วยกันทั้งคู่ แต่เรดูจะเจ็บน้อยกว่า เขาจึงแข็งใจตั้งบันไดอีกครั้ง แล้วพยายามขึ้นไปเอากระเป๋าสิทธิ์การเลี้ยงดูลงมา แต่ความเสียหายจากการตกบันไดเมื่อสักครู่ทำให้เขาปีนได้ช้ามาก ส่งผลให้เอ็ดดี้ฟื้นตัวมาได้ทัน และเรกระโดด dropkick ใส่เรจนเรตกจากบันได จากนั้นเอ็ดดี้ก็ใช้บันไดมาเป็นอาวุธเอามาเล่นงานเรได้อย่างชาญฉลาด จนเรบอบช้ำอย่างหนัก เอ็ดดี้เห็นดังนั้นจึงตัดสินใจปีนบันไดเพื่อไปคว้ากระเป๋า แต่จังหวะที่ปีนนั้นเด็กน้อยโดมินิกรีบขึ้นมาที่หน้าเวที และพยายามขัดขวางไม่ให้เอ็ดดี้คว้ากระเป๋าใบนี้ได้ แต่เรี่ยวแรงของเด็กน้อยไม่สามารถเขย่าบันไดให้ล้มลงได้ แต่นั่นมันก็ได้สร้างความรำคาญให้กับเอ็ดดี้ได้ไม่น้อยเลยทีเดียว เมื่อเป็นอย่างนั้นเอ็ดดี้จึงลงไปต่อว่าเด็กน้อยผู้น่าสงสาร แกทำอะไรลงไป แกไม่รู้หรือว่าฉันจะเป็นพ่อคนใหม่ของแกแล้ว แล้วนี่อะไร ทำไมต้องมาขัดขวางฉันด้วย เอ็ดดี้ง้างมือจะตบโดมินิก ซึ่งจังหวะนั้นเรก็ได้สติกลับมา แล้วรีบเข้ามาเล่นงานเอ็ดดี้ด้วยความโกรธแค้น เรกระหน่ำเล่นงานเอ็ดดี้โดยใช้บันไดเอามาโจมตีเป็นหลัก เขาเล่นงานจนเอ็ดดี้นอนนิ่ง ทำให้เรตัดสินใจปีนขึ้นไปหยิบกระเป๋าสิทธิ์การเลี้ยงดู โดมินิกลุ้นอย่างใจจดใจจ่อ แต่ทว่าเอ็ดดี้ก็ฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว และรีบมาขัดขวางเร แต่เรก็สวนกลับได้อย่างชาญฉลาด และรีบกลับมาปีนบันไดได้อีกครั้ง เรปีนมาถึงตำแหน่งกระเป๋าแล้ว เขากำลังดึงกระเป๋าใบนี้ลงมา เพื่อให้แมตช์นี้มันจบลง แต่ทว่าเอ็ดดี้ได้ถีบบันไดนี้ออกไป ส่งผลให้เรไม่มีที่เกาะ ขณะที่เรกำลังจะร่วงลงมาสู่พื้นนั้น เอ็ดดี้ได้มายืนรอรับแล้ว รอรับเพื่อเอามาฟาดลงพื้นเสริม damage เข้าไปอีกที เรถึงกับหมดสติหลังจากถูกจับฟาดไป เอ็ดดี้ไม่ปล่อยโอกาสนี้ให้หลุดรอดไปง่ายๆ เขานำบันไดมาคร่อมเพื่อล็อกเรเอาไว้ จากนั้นเขาก็ค่อยปีนบันไดเพื่อไปหยิบกระเป๋าสิทธิ์การเลี้ยงดู นาทีนี้ไม่มีใครขวางอีกต่อไปแล้ว เขาจะได้ตัวโดมินิกมาเลี้ยงดู และเขาจะชนะเรเป็นครั้งแรก และจะเป็นนักมวยปล้ำผู้ยิ่งใหญ่ในอนาคต หากเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้ เอ็ดดี้ยิ้มด้วยความสะใจ เขาคว้ากระเป๋าใบนี้ และกำลังจะดึงลงมาสู่อ้อมอกของเขา ด้านเรยังไม่ยอมรับชะตากรรมกับสิ่งที่เกิดขึ้น เขาใช้แรงทั้งหมดที่มี ผลักบันไดที่คล่อมตัวเขา จนบันไดตัวนี้ก็ได้ล้มลง ทำให้เอ็ดดี้ห้อยโตงเตงอยู่กลางอากาศ เรจึงใช้โอกาสนี้ลากเอ็ดดี้ลงมา แต่เรไม่มีเรี่ยวแรงที่จะไปเล่นงานเอ็ดดี้ได้อีกต่อไป ด้านเอ็ดดี้เจ็บใจเป็นอย่างมาก เพราะอีกนิดเดียวเท่านั้น เขาก็จะเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้แล้ว ด้วยความแค้นนี้เขาจึงเล่นงานใส่คอมโบด้วยท่าประจำตัว ทรีอามิโก เล่นงานเรด้วยความแรง จากนั้นเอ็ดดี้ก็ปีนขึ้นไปหยิบกระเป๋าใบนี้อีกครั้ง ด้านเรที่บอบช้ำและไม่มีแรงที่จะไปขวางเอ็ดดี้อีกต่อไป แต่ทว่ายังมีคนที่เข้ามาขวางเอ็ดดี้แทนเรอยู่อีกหนึ่งคน ไม่ใช่โดมินิกแต่เป็นวิกกี้เกเรโรภรรยาสุดที่รักของ Eddie Guerrero นั่นเอง วิกกี้ขึ้นมาเกลี้ยกล่อมให้หยุดการกระทำแบบนี้ได้แล้ว แต่ด้านเอ็ดดี้ไม่ยอม เขาต้องเอาชนะเรในแมตช์นี้ให้ได้ ทำให้วิกกี้ตัดสินใจล้มบันไดตัวนี้ไปพร้อมๆกับเอ็ดดี้ เอ็ดดี้ตกลงมานอนแผ่หลา เรที่แทบจะหมดเรี่ยวแรงอยู่แล้ว ก็ได้ฟื้นตัวลุกขึ้นมา พร้อมขอบคุณวิกกี้ จากนั้นเรก็รีบมาตั้งบันไดและรีบขึ้นไปหยิบกระเป๋าสัญญาการเลี้ยงดูโดมินิก แม้ว่าเอ็ดดี้อยากจะขัดขวางมากแค่ไหน แต่วิกกี้ก็ห้ามสามีของเธออย่างสุดชีวิต และเรก็ได้คว้ากระเป๋าสัญญาการเลี้ยงดูโดมินิกลงมาได้สำเร็จ เป็นอันจบแมตช์นี้ลงไป โดมินิกรีบขึ้นมาสวมกอดพ่อของเขาด้วยความดีใจ และแล้วครอบครัวมิสเตริโอก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง ไม่ต้องพิสูจน์อะไรแล้วว่าเรคือพ่อที่แท้จริงหรือไม่ ให้การกระทำของเขาเป็นเครื่องพิสูจน์ก็พอ ในใจของเด็กน้อยคนนี้ได้คิดแบบนั้น แต่ทว่าความบาดหมางระหว่าง Eddie Guerrero กับ Rey Mysterio ก็ยังไม่จบสักทีเดียว ถึงแม้ว่าเอ็ดดี้จะแพ้ในแมตช์นี้ก็ตาม โดยอีกสองอาทิตย์ต่อมาในศึกสแมกดาวน์วันที่ เก้า กันยายน เอ็ดดี้ขอล้างตาเรอีกครั้ง แต่ครั้งนี้จะต่างกันออกไป คือครั้งนี้มันจะเป็นการจบเรื่องราวทั้งหมดจริงๆ และการต่อสู้ครั้งนี้จะเป็นการต่อสู้ในกรงเหล็ก Steel Cage และในที่สุดการต่อสู้ครั้งสุดท้ายนี้ เอ็ดดี้ก็เอาชนะเรได้สำเร็จ ด้วยท่าไม้ตาย Frog Splash ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ชายคนนี้ได้เอาชนะ Rey Mysterio ได้ และเรื่องราวความบาดหมาง ความแค้นที่มีระหว่างเกเรโรและมิสเตริโอก็เป็นอันต้องจบลง กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการทำคลิปต่อๆไป กดติดตามช่องสถานีมวยปล้ำเอาไว้ เพื่อที่ไม่พลาดเรื่องราวมวยปล้ำแบบนี้ในทุกๆสัปดาห์ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ารับชมคลิปตัวนี้ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ให้การสนับสนุนสถานีมวยปล้ำเรื่อยมา สำหรับวันนี้สถานีมวยปล้ำขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปตัวต่อไป สวัสดีครับ